เอาเครื่องพี่ไหม
ได้แล้วนะ
ได้ยัง ได้ยัง
สวัสดีครับ
ได้แล้วเนาะ
ยังอ่ะ
ได้แล้วยัง
ได้แล้ว
มันต้องขยับมาใกล้ก่อนเลย
อ่ะโอเค โอ้ย โอเค มา มาต่อกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เล่าใหม่เลยนะ
เออ
ให้เล่าใหม่เมื่อกี้เน็ต
อะไรจำได้ไหมนี่
เน็ตน่าจะหลุดอ่ะเมื่อกี้
เออเราน่าจะห่อไว้ก่อนนะ
หืม
น่าจะห่อไว้ก่อนนะ เรื่องจริงหรือเปล่า
อะไร
น่าจะห่อไว้ก่อนหัว
อะไรฟังไม่รู้เรื่อง
คือว่า เขียนเขียน
สคริปต์
คอมเป็นมาเขียนสคริปต์ไว้ก่อน
ใคร อ๋อ ไอ้ไลฟ์เมื่อกี้
อาจจะห่อไว้ก่อนไง อ่าเมื่อกี้มันผ่านไปไหนอ่ะโอ้ย
อ่ะ ไหนมานี่ ทำให้
ไม่เป็นไรออม
เออได้แล้วได้แล้วอ่า
ไหนมานี่ทำให้
อุ้ยเสื้อไหม
มานี่ทำให้
ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ
เออ โอเค
ไอ้ ไม่สัมผัสกับผู้หญิงอ่ะ
อ่ะ โอเค
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่แม่ชีทุกท่านนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวดำเนินรายการเอง เอาอะไร
เอาเลยพูดมาเลยครับ
อ่ะ โอเคเมื่อกี้
เดี๋ยวตอบคำถามครับ
เน็ตหลุดไปนะคะ ไม่รู้เพราะอะไร สงสัยแรงอาจารย์เอ็ม
ไม่ใช่อยู่นี่ก็มีเมมเหมือนกันนะอยู่มี
แรงดันสูง มีอะไร
ไวไฟ เหมือนกันนะครับ
เอามี ไวไฟ เหรอ
ใช่
ไม่บอกอ่ะ
ไม่บอกนะเอาไม่เอาไม่ทาน
เอาใหม่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
โอเค อันนี้
ไฟแรงสูงเลย
อันนี้ก็บ้านนี้ก็จะมีพังทองแดง แล้วก็น้องสีจันทร์เนาะพังทองแดงนี่เมื่อกี้ได้เล่าไปนะคะ
ครับ
ซื้อมาจากที่ไหนนะ แม่เสลียง
อ่าแม่เสลียงอำเภอลำพูน
ที่ลำพูน
จังหวัดลำพูน อำเภอแม่เสลียง
อำเภอแม่เสลียงจังหวัด
โอ้
จังหวัดลำพูน
ลำพูนลำพูน โอ้ยผม
แล้วก็พาไปซื้อมาแล้วก็ตั้งแต่สี่ขวบ พาไปเล่ เก่าของพายทองเงินนะคะ ของของพี่เหลิมนะคะ ที่ได้ไลฟ์สดไปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
เคยเล่ เคยเล่ด้วยกันเล่อยู่
นะคะ
อันนี้โคราชนครราชสีมา
ยายมาพอดี
บัวเข้าห้องน้ำไม่ทันครับเคยเล่
อืม อือฮึ
เคยเล่ด้วยกันนะครับ
ไปเล่ด้วยกัน แล้วแล้วได้กลับมาอยู่ที่โครงการตั้งแต่ปีไหน
ปีสองพันห้าร้อย
ห้าสิบห้า คุณยายมาแล้ว
ห้าห้า อ้าวทำไมคุณแม่
ยาย ยายสวัสดีค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าห้า
ปีห้าห้าแล้วเข้าโครงการ
มา
เออ
ใช่บอ
มาค่ะ คุณคุณยายเชิญ
เราเป็นใคร
ใช่บอ
เชิญนั่ง
แน่นอน
คุณยายเชิญนั่ง
ได้
ไลฟ์สดค่ะยาย
ไม่ใช่ปีห้าสี่วะแม่
ปีห้าห้า
ปีห้าสี่
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
ใช่
เปลี่ยนใหม่ไหม เอาเปลี่ยนไมค์เอาให้ยายขอโทษนะคะ เอาให้ยาย
อะไร
ขออนุญาตค่ะยาย
เราจะมานอนได้อะ
จ้าเอาเสื้อเขาตัด
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ
อะไร
ไปตัดกล้วยตัดกล้วยแล้วซักไม่ออกเลย
อ่า อืม
ไม่สั่งไม่สั่งหอ
อืม เมื่อกี้คุณยายไปไหนมาคะ
ไปบ้านยายใจ
อ๋อไปบ้านยายใจ เมื่อกี้ไลฟ์สดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมันดับ
อ๋อ
นะคะ
เออจ้า
ถือกล้องดีๆนะครับ
เออถือกล้องดีๆโอเค
จ้า
ก็
อืม
เอ็มได้บอกว่าไปซื้อแม่ทองแดงตั้งแต่อายุสี่ขวบ
จ้าดู
ที่
สองขวบ
สอง
โอ้ย
พอไล่
สามสี่บ่
ตกนานสี่ขวบ
สาม ตะสี่บ่
เออตั้งแต่ผมอยู่
เออแค่นี้เนี่ย เพียงนี้น่ะนั่นเพียงนี้เพียงคิ้วจริง
อ๋อ
พศ
สูงสูง
ๆยืน
สี่สี่อ่ะ
แค่นี้
เออสูงแค่นี้
ตั้งแต่พ
สูงแค่คิ้ว
ยืน
ศสี่สี่
จ้าจ้ายืน
สี่ขวบผมกันระยะมาสี่ขวบ
หลังเขาเพียงนี้
โอเค
เออเพียงขวบสิเอา
อ่ะสี่ก็สี่โอเคสี่ขวบก็สี่ขวบจากแม่เสลียงลำพูน
อืมอืม จ้า จ้า
ให้ข้อมูลถูกต้องนะคะ เอฟซีค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ไม่เสลียงลำพูนอ่ะ
โอ้ยเจ้าขโมยไปขายอ่ะอ้อม
ใช่ใช่จะขโมยไปขาย
ขายยังไงขายยังไง
เออ ก็โหช่วงนี้ช้างนะคะเท่าไหร่ละขายได้เท่าไหร่เอาหมดเลย
อืม
ไม่ใช่มันราคาตกมากเลย
อ่ะตกก็เอา
เมื่อก่อนมันสาม
อืม
ถึงสามนะ
อ่าตอนนี้เท่าไหร่
ล้าน
ล้านกว่า
เคลียร์กันก่อนตอบ
เคลียร์กันก่อน
อืม
ที่สุวรรณี
อืม
โอเคแล้วแล้วทีเนี้ยเออเอ็มได้บอกว่าพาไปเล่เนาะพาไปเล่กับของพวกพี่เหลิมใช่ไหมคะ
จ้า จ้าจ้า จ้า
ตอนนั้นก็ไปเล่หลายจังหวัดเลยแล้วคุณยายได้ไปด้วยไหม
จ้า ไม่ไม่เคยไปจ้า
ไม่เคยไปก็มีแต่เอ็มเอ็มไป
เอ็มกับพ่อ
อ๋อเอ็มกับพ่อไป
ตอนก็
ไปอยู่โคราชไปอยู่อะไร
ไป
อยุธยาไปอยู่กรุงเทพ
อือฮึ
ไปอยู่อ่ะคือ
อยุธยาก็อยู่นวนคร
อ๋อ
ที่เรียกง่ายๆแค่หนวดนคร
แล้วก็
อืม
หนวดนคร
ไปอยู่อันนั้นด้วย
อยู่ไหน
ชนเลย
เอ่อปทุม
ชลบุรี
เออชนชนไปเลยก็จูสินาเต็ดปล่อย
ชลบุรี เอาไปอยู่วัด กานี้
ปล่อยนาเต็ดปล่อยกันที่เราเออเริ่มสว่าง
แดฉบัง อาสัตหีบสัตหีบ
ไปอยู่จ้าไป
สัตหีบ
จ้า
อยู่สักทีเหมือนกัน
อ๋อ
อยู่สัตหีบไม่กี่เดือนไหม
แล้ว ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันละจำไม่ได้แล้ว
ได้ห้าเดือนหกเดือนนะ หกเดือนหกเดือน
นานแล้ว
แล้วแล้วแล้วน้องสีจันนี่ใครเป็นพ่อพันธุ์คะ
ฮะ แหลมสิงห์ ของยุทธนะ
อืมแหลมสิงห์ของ
ยุ ยงยุทธ
มันตา
พี่ยุทธ
สารงาม
ยุทธ
ของตายุทธเนาะตอนตอนนั้นก็ทับแค่เชือกเดียวเลยแล้วก็ติดเลยใช่ไหมคะ
จ้าจ้า จ้าจ้าเชือกเดียวเจ็ดครั้งแค่
ไปเลย
เจ็ดครั้งก็ติดเลย
เจ็ดครั้ง ติดเลย
แล้วแล้วตอนนี้เอ่อ
โอ้ตอนนี้ทับ อินทนนท์ก็ไม่ติด
นำโชค
อ่า
แต่ก่อนทับอินทนนท์ไม่ติดเลยมาทับนำโชติ
ถนนสัตว์ ทับทองคำ
พังต้องข้ามเออแต่โอ้คำขึ้นครั้งเดียวเหรอ
ทองคำ
ทำทำขึ้นครั้งเดียว
ทองคำไรถนน
เออ เออเออ
แล้วก็
นี่แม่
นำโชคพานำโชค
จ้า ทุกวันนี้ปัจจุบันนี้
อืม
ทับกับพายน้ำโชค
นำโชคคือคือรอบสองเนี่ยคือมาทับสามครั้งแล้ว
จ้า
รอบสามรอบสามครับ
แล้วคิดว่าติดไหมคะเชือกเชือกสามเนี่ย
ไม่ติดครับไม่ติด
ดูไปแล้วก็ไม่
ทำไมถึงไม่ติด
ผมดูปฏิกิริยาแล้ว
ไม่รู้หรอก แต่ก่อนว่าจะติด ได้สองเดือนดูเหมือนจะติดนี่สามเดือนจะเข้าสี่เดือนแล้วนะ
น้ำ ค่ะ อ๋อ ทำ
ดูดูยาก
ดูแล้ว
ช่วยกันดูปฏิกิริยาแล้ว
นะลูกสองนะลูกลูกสองมัน ดูยากด้วย
ลูกสองดูยาก
นมมัน
ค่ะ
ไม่ใช่
ถ้าถึงปี
แล้ว
มันไม่ใช่
มันจะนมใหญ่ขึ้น
ทองทองแดงนี่อายุกี่ปีแล้วคะ
ยี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ก็ไม่ไม่เยอะเนาะ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีแล้วครับ
จ้ะไม่เยอะหรอกแต่
ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
เขาสูงโตเขาสูงเหมือนช้างเหมือนช้างตัวผู้ล่ะการกล้วย
อ๋อแต่เขาสูง อ๋อ พาพาไปดูช้างหน่อยได้ไหมคะ
เอ็มจิ้ว
ไม่ได้ครับ
เขากลัว
ทำไม
ผมขี้เกียจเดินครับ
เอฟ ซี เขาอยากเห็น
คนดูเยอะมาก
ปะ เอฟ ซี เขาอยากเห็นพาไปดูหน่อย
ไม่ใช่ไปไปเลยเดินไป
เดี๋ยวเอายาให้กิน
โอ้
โอ้โห
นำหน้าไปเลยครับ
จูจู เขาจะ ไอเอ็มพูดอย่างนั้นเขาก็จะ
เพราะอะไร
นั่นนะเขา เขากลัวเอ็มมากเลยนะ
บอกเดี๋ยว ยายไปด้วยไหม
ยายทองแดง ไปด้วยเดี๋ยวเอายาไปให้กิน
อ่ะโอเคเดี๋ยวช่วยขนหญ้าไป
ไปเลยครับไปเลยครับ
เดี๋ยวถือนี่แหละแค่นี้แหละ
ตอนนี้ได้ไหม
จ้าเดี๋ยวจะเอาให้สิจันนิด
เออ
เอาไปนิด ยาก็มีกินด้วยโอ้ย
ครับ โอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยมาต้องต้องต้องเฮ้ยต้องแล้ว
ฮะ
เชื่ออะไรเอ็ม
ไป
โอ้ my
มามา อืมไม่กดไม่กดมันบล็อกปรุมอะไรนะ ไม่กดไม่กด
เดี๋ยว <coughs> โอ๊ะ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 เหยียบ ถ้าดูจานเอ็มไม่ช่วยถือเลย
จานเอ็มมันสบายมากเลยจานเอ็ม ฮะ
อย่าหลุดนะ โอ้โหสูงมากเลยนะเนี่ยสีจันทร์
รู้ว่าจะอายรถเกรดขี้เยอะเลยเลย รถไฟเขายังไม่มาเกรดให้เลย ที่
อ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
สี
อะไร
น้ำว่าอะไรครับ
ว่าหนูหนูกลัวจานเอ็ม
เออ
เช้านี้แม่น้ำอะไรครับ
ฮะ
เช้านี้แม่น้ำอะไรครับ
สีจันทร์
จัน
ดูขี้เต็มเลย
อ๋อเดี๋ยวสักพักเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
จ้าจ้าสีจันทร์
จะเอาลูกเกดมาเกต
รถเขา
รอ
สัญญาณมีดีไหม
ยังไม่มาเกรด เกรดขี้ออก
สรุปแม่เสลี่ยงอยู่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนหรือลำพูนคะ
ลำพูนครับลำพูน
ลำพูน
นี่แม่ รู้
เดี๋ยวนะ
แม่น้ำมือแม่น้ำมือ
ลำโพง
น้ำน้ำเมย
จ้า
เน็ตดีไหมอ่ะ
ดีๆ
โอเคอันนี้ก็จะเป็น
มุดจิ้วอ่ะ
คุณแม่ทองแดง
อันนี้คือสีจันทร์นะครับเดี๋ยวสักครู่สักพักเดี๋ยวจะเอา ลูกเกดมาเกต
เกตอะไร
มูลช้าง
น้ำมันช้าง
เกตมูลช้าง
ไว้ข้างสวนนะครับ
ดึกๆอืม
อันนี้แม่ทองแดงครับ
มันเต็ม
แม่ทองแดง
เดี๋ยวสักพักจะเอาไปไลฟ์สดครับเอาไปไลฟ์
นะจะไม่นอนแล้วเด้อมามุดจิ้ว
ไปไรบ้านไหน
สมทบ
นี่ตรงนั้น
สมทบทุนสร้างโรงช้างครับ
ตรงตรง
อ๋อเหลืออีกสองแผ่น
ครับ
อย่าง
ค่ะโอเค
เดี๋ยวเยอะครับค่าช่างเลยครับ
อืมค่าช่างด้วยยายก่อนหน้านี้น่ะเหมือนทองแดงป่วยด้วยใช่ไหม
จ้ะ ฮะ ผอมมากแล้ว
แต่ก่อนพอเอ้ยผอมป่วยใช่ไหมคะ
จ้ะ ไม่ ไม่ ลงท้องท้ายท้องเป็น
อ๋อถ่ายท้องเฉยๆอ๋อเป็นอยู่ยี่สิบวันเหมือนตอนนั้นน่าจะเคย
เป็นยี่ยี่สิบวันนนจะหาย จ้ะ ผอมมากเลยผอมมาก
เหมือนจะเคยพาไลฟ์ไปดูอยู่
แบบแบบหน้าหน้าหน้าเขาโครงหมดเลยข้างหน้านี่นี่เต็มแล้ว
ตอนตอนท้องเสียใช่ไหม
จ้ะนี่ก็เต็มแล้วมา
ค่ะ
แล้ว
ตอนมาพัทยาจ้ะ
อ๋อ ตอนนั้นเพิ่งกลับมาจากพัทยา
อยู่อยู่พัทยาเขาเขามานอนผอมมากจริงๆอยู่สาม
อ๋อ
จ้าเป็นคนที่แต่ง
เดือน อยู่ถึง
ค่ะ
ครับเรื่อง
เอออยู่อยู่ห้าเดือนเอาเอามาคืน
ค่ะ อ
ไปืได้สามเดือนก็โควิดเลยไม่ได้ทำงานเลยตกงาน
ม จ้ะ อืม
แล้วก็เลยถึงห้าเดือนก็เอากลับมาคืนผอมมากๆลงจากรถนะโอ้ตกใจหมดเลยลูกชายให้ลูกชายคนเล็กไปอยู่นะโอ้สุดยอดนะ
ค่ะ ผอม อืมค่ะ ผอมมาก
เขาผอมมากจริงๆเดินนี้อ้วนแล้ว
แต่ตอนนี้อ้วนแล้วเนาะ
กินยาโอ้ยไม่มียาให้กินแล้วคุณหมอ
กินจนไม่มีญาติจะให้กินแล้ว
<laughs> จ้ะไม่มียาให้กินแล้ว
ไม่ได้จริงครับ
แต่มีเอ่อ
เพราะว่า สวนเจ้าหมดแล้ว
ฮะ
มีมัน มันก็เดินก็หมด หญ้า
ฟังไม่รู้เรื่องแล้ว
ใครจะหา
ยาหมดยายังไม่ยาไม่
ยาหมด
ใช้ความพยายาม
โต
อืมยายังไม่โต
ยามันโตแล้วผลไม่ไม่ไม่ใช่ฤดูผลจ้าถ้าฤดูผลว่าจะรดน้ำป่านี้แหละเนี่ยจะเอาปุ๋ยมาหว่านถ้าอย่างนั้นมันไม่กินหรอก
มันร้อนเนาะ ค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวทีนี้มาดูน้องสีจันทร์
ยาไม่มา จัน
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียแต่ว่าขนาดออกสูงมาก
โอ้โหขนายออก
ใช่ครับ
เหรอ
ยาวมากเลยนะ
ขนาดออกมากยาวมากเลยสี
ยาวมากครับ
อ่า
ขนายยาวมากเลยนะคะ
เออการทาตัวผู้นะจ้ะ
แล้วสูงมากเลยอ่ะ กี่ปีแล้วนะ เมื่อกี้เจ็ด
กี่ปีครับ
เจ็ดปี
เจ็ดปี
จ้ะเข้าเข้าย่างแปดละ
ย่างแปดปีโหสูงมาก
แบบแบบวันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกไหน
ยี่สิบหกธันวาก็เจ็ดเต็มเจ็ดปีย่างแปดปีนะ
ปีครับ
อ๋อ ยี่สิบหก
ย่าง
ย่างครับแปดปี
ธันวา
เขาเกิดวันที่ยี่สิบหกธันวา
แปดปี
ดู
ปีปีห้าเจ็ด
บน
อ๋อ เกิดปีห้าเจ็ด ยี่สิบหกธันวาห้าเจ็ด
ดู
สูงมากเลย แล้วแบบขนายยาวมากเลยอ่ะ
ดู บน
ขนาดยาวจริงๆดู สีนะยาว
ดู
เขา
แล้วสี
ดู
เขาเขาก็
สวัสดีค่ะ
มาเลย
สวัสดี
ดู
แม่เลยเอ็ม
ครับ
ถ้าเขาเขาหลุด
อ่าอ่าพอ
วางวางนั้นก็หลุดนู่นไปเล่นก๊อกก๊อกน้ำหักหมดเลยตรงนั้น
ดู
โอ้ยที่ดื้อ
แล้วก็วิ่งไปนู่น
ดู
ไปนู่นไปเรียกเขาเขาก็วิ่งมาหมดหมดก่อนแล้วก็เขาหลุดก็วิ่งไปบ้านตาแอลนะ
ดู ขนาดยาวมาก
จ้ะ
ถึงนู่น
ยาวมาก
เลยอยู่ตรงนั้นเรียกว่าสิจานมานี่มานี่วิ่งมาเลย
หลุดเหรอ
จ้ะ
หลุด
หลุด
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
สเกิลสเกิลหลุด
อ๋อซักเกิลหลุดวิ่งไปทำท่อ
ติดแม่ครับไม่ติดแม่
ตามทำท่อท่อประปาหักสองท่อนโอ้ว่าอะไร มันเรียกเขาเขาก็มาแต่พวกอาเอ็มกับ น้องดิวน่ะ
ไปเรียก
ผมก็เรียกมา
ไม่ไม่มาหรอกถ้าไม่เอาอะไรเรามันไม่ให้จับ
มา หาอะไรล่อเนาะ
จริงๆไม่ให้จับ
<laughs> นะคะหาอะไรล่อใช่ไหม
ใช้แม่ต้องหาเรียกมาก็มาได้อะ
นี่นี่ นี่มันต้อง ให้อะไร อะไรล่อหรอกเรียกมาว่าสิจานมันนี่มันนี่วิ่งมาปุ๊บ ยืนอยู่ตรงนั้นมันก็วิ่งมาเลยไม่ต้องไปเราอยู่ตรงนู้น
อืม
อะไร
นี่ก็
แล้ว
หมดหมดหลังก็ตรงนี้
สองรอบแล้ว
คืนก่อนก็หลุดครับ
จะเกิดเลย
ขึ้นหลุดไปไหน
คืนก่อน
หลุดไปกินหญ้า
กินหญ้าตรงนี้ฮะ
ไปกินหญ้าตรงนั้น
ตอนนี้ร้องเป๊ะเป๊ะหลุดตอนเช้าครับหลุดตอนเช้า
เอ็มไม่ไม่ไอ อีสี แอควาจุได้ จ้าจ้า
แล้วมีอาการเจ็บป่วยอะไรบ้างไหมคะสีจันทร์
ไม่มีครับสีจันทร์ล่าเริงครับ
ไม่มี
ไม่ก่อนหน้านี้มีไหมคะเห็น
เออห่าว ไม่มีค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีเนาะ
จ้า
มาม่า
เดี๋ยวนี้นางกิน ยาเยอะมาก
หนังเก่งมากเลย
กินหญ้าดี
กินได้ทั้งวันทำไม
สูงมากเลยเ
เก่งมากเลยครับ
แม่เขาก็กินแม่
หมือนผู้ชายเนาะ
จ้ะมันตัวผู้มันก้านกล้วยเหมือนแม่
การกล้วย
เหมือนตัวผู้เลย
เออส่งการกล้วย
ของการ
อะสูง
ก้าน
กล้วยครับ
ทรงก้านกล้วย
กล้วยเหมือนตัวผู้ค่ะ
ลูกพาย
เออหมอหมอหมออยู่
ตัวยาว
อืม
อยู่อยู่สุรินทร์น่ะก็ว่าไม่เชื่อหรอกอายุแค่นี้ดูบัตรประชาชนเลยคุณหมอไม่ได้หรอกว่าไม่เชื่อ
จ้ะ อืม เจ็ดปี
จ้ะว่าไม่เชื่อต้อง
เนาะ
ยี่สิบหกเจ็ดปีครับวันนี้เจ็ดปีกับหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนพอดีครับ
แปดเก้าเก้าปี
จ้ะ
เจ็ดปีหนึ่งเดือนพอดีวันนี้วันที่ยี่สิบหก
อืม
ยี่แปด
นี่แปด
ยี่สิบแปดเหรอ
ค่ะ
ใช่
โอ้ผม
อืม
จังหวะ
คนสมองก่อน
อืม
คุณหมออะไรหมอ
เขากินกินเยอะมากแม่เขา
อ๋อกินเยอะเนาะ
มาขัด
เก็บแต่
มาขัดผมอ่ะ
มูลขยะไม่มีนะกินหมดเลยนี่
กินหมดเลยโหแม่กินแม่
แบบยาอย่างนี้กินหมดเลยกินหมด
อันนี้เป็นแค่การแสดง
กินดีมากอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรกินเลยกินเก็บ
นะครับ
จารย์เอ็มบอกว่าวันเป็นแค่การแสดงนะคะ
วันละ
อืมไม่
ตัวจริงไม่ได้เป็นแบบนี้อันนี้แสดงอยู่ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย
อันนี้ยังไม่แน่ใจอะครับ
เออโอเค
อันนี้ไม่แน่ใจ
โอเคมีทางทางบ้านได้ถามอะไรมาบ้างไหม
นี่
มี เอฟ ซี สามอะไรบ้าง
ลูกลูกพายแหลมสิงตัวยาวสีจันทร์ชายเลิฟ
อ๋อลูกชาย
อืมไปแล้วจ้าจ้าใช่
อ๋อ
ลูกแหลมสิงห์
ก็พี่พาเลิฟอะเป็นพี่
อ่าจ้า อืม
อืม
พาเลิฟ
อืมเป็นพี่ไพเลิฟ
ครับ
พายเลิฟแต่ว่า
ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่
พายเลิฟไม่ใช่งานแล้วเนาะเป็นดอเลย
บอก
ชิโด
สีดอพายเลิฟไม่ใช่งาน
เป็นซีดอแล้วบอก
พาเลิฟชิโด
สีจันแน่
เออขนาดยาวมากเลย
ถ้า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 ตัวตัวผู้นะ
งานยาวมากเลย
คงจะงายาว
จะออกงายาวเร็วมากเลย
อืม
งานเร็วมากเลย
แม่แม่เขาก็ออกแม่
งาน
แม่ก็มี
เขา
เร็วมากเลย
ขนาด
หักหักหักสามครั้ง
เดี๋ยวจะ
อืม
แต่ว่าตัดออกสองครั้งเลย
ขนาดใช่ไหม
จ้ายาวเขายาวมาก
จานเอ็มเขาเก่งเคยดู
จ้า
คุณเสือคุณสิงห์เขาสัมภาษณ์มาด้วยค่ะคุณหมอ
อืม
โอ้ย คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเขาเดี๋ยวจะไปเล่นงานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตครับ
อ๋อเดี๋ยวเป็นแรงงาน
เดี๋ยวไปแจมไปแจมง่ายไป
จะไปเป็นแรงงาน
ไปแจม
แจม
อ๋อไปแจม
อืม
ไปแจมไลฟ์สดด้วย
ใช่
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวไปเล่นไปเล่นให้เฮฮาฮา
เฮีย
เพื่อ เอฟ ซี จะ
เฮีย
จะไม่อันนี้ครับ
จ้า อ่าสีจ้า
เพื่อให้ซบเซาครับ
เอออยากให้สาวๆเนาะโอเควัน
ใช่
จ้า
มาเดี๋ยวมายืนมายืนด้วย
มีคอนเทนต์ใหม่ๆ
อ่ะอ่ะยืนอ่ะ
กันมา จานเอลมายืนตรงนี้มาเดี๋ยวจะขอบคุณเดี๋ยวจะกลับบ้าน
พอแล้ว
อืม
ก่อนโอ้
เออเออ มานี่ เออยืนเฉยๆ เสียทำอะไรล่ะนะเอ้ยจุกกระยิงแล้วจุกกระยิงบ้านไหน
มาแล้วค่ะ ค่ะ
เย็นนี่
ไป
ยิงมาข้อมูลนะคือ
เย็นนี่
ค่ะ
ยิง
วันนี้ก็ขอขอบคุณ คุณยายแล้วก็คุณคุณยายแล้วก็
โอ้ โอ้ย
จานเอ็มมากนะคะวันนี้ขอบคุณ
เอาเราเอาขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่
มากๆนะคะที่
ผม
ะ
ให้แม่แม่เอฟ
ครับ
ซี ได้มาดูแล้วก็มา
โอ้
ผมครับ
สัมภาษณ์มาสร้างเสียงหัวเราะให้เรานะคะ
ค่ะวันนี้
วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมครับ
ค่ะ <laughs> เออส่งอาจารย์
เอามาต้องหาก่อนดิ
ยังไม่อยากจบเลยอ่ะ ยังไม่อยากจบเลยพี่โอ
ยังไม่อยากจบเลยเหรอ
คอนเทนต์ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดิเผื่อมีคนมาแวะ
เดี๋ยว
อ๋อ
ฮัลโหลค่ะ
คุยกัน
จ๋า
เธองั้นแค่มุกตลก
อืม
ฉันบอกว่ามุกตลก เธอบอกว่ามุกตลาด